สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ้นแฮปปี้ Studio ครับ วันนี้เราจะมาอวยพรวันคริสต์มาสให้กับทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ I hope your Christmas is merry and bright, and I hope your New Year is three hundred sixty-five days of pure bliss. Sincere wishes for this holiday season. ขอให้คริสต์มาสของคุณสุขสดใส และขอให้ปีใหม่เปี่ยมไปด้วยความสุขตลอดทั้ง สามร้อยหกสิบห้า วัน ขอส่งความปรารถนาดีนี้สำหรับเทศกาลแสนรื่นเริง เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับวิดีโออวยพรวันคริสต์มาสของเราก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วยครับ บ๊ายบาย